นิทานชาดกเรื่อง กระต่ายตื่นตูม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในดงตาล ที่มีต้นมะตูมขึ้นปะปนอยู่ วันหนึ่ง ขณะที่มันนอนเล่นอยู่ใต้ต้นตาล ใกล้ต้นมะตูม มันก็เกิดความกังวลว่า หากแผ่นดินถล่ม ตัวมันจะหนีไปทางไหนดี และในตอนนั้นเอง ผลมะตูมสุกก็หลุดจากขั้วตกใส่ใบตาล แล้วกลิ้งสู่พื้นดินเสียงดังตุ๊บใหญ่ ทำให้เจ้ากระต่ายตกใจ คิดว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม มันจึงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต กระต่ายตัวอื่นๆ เห็นเจ้ากระต่ายตัวนี้วิ่งหน้าตาตื่นมา ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครั้นได้คำตอบว่ามีแผ่นดินถล่ม จึงพากันแตกตื่น วิ่งหนีตามเจ้ากระต่ายตัวนั้นไป จากนั้นเมื่อสัตว์น้อยใหญ่อื่นๆ ทั้งฝูงกวาง ฝูงสุกร ฝูงเนื้อ ฝูงโค ฝูงแรด ฝูงเสือ ฝูงช้าง เห็นเหตุการณ์อลหม่านเหล่านั้น ก็พากันตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้รับคำตอบว่ามีแผ่นดินถล่ม ก็พากันวิ่งหนีตายตามไปด้วย จนกลายเป็นแถวยาวเหยียด เป็นที่สับสนวุ่นวายกันไปหมด ครั้งนั้น มีราชสีห์ผู้มีสติปัญญาตัวหนึ่ง หาได้เชื่อคำบอกเล่านี้ในทันที และคิดว่าหากปล่อยให้ฝูงสัตว์พากันวิ่งหนีต่อไป ก็อาจทำให้เกิดการล้มตายครั้งใหญ่ได้ จึงรีบกระโจนไปดักหน้าฝูงสัตว์ แล้วส่งเสียงคำรามลั่นป่าสามครั้ง พวกสัตว์กลัวราชสีห์จึงหยุดวิ่ง แล้วหันมารวมตัวกัน เมื่อราชสีห์เห็นว่าฝูงสัตว์เริ่มสงบลงแล้ว จึงเดินเข้าไปสอบถามว่า ใครเป็นผู้เห็นว่ามีแผ่นดินถล่มเกิดขึ้น สัตว์แต่ละชนิดจึงไล่เบี้ยกันไป ช้างตอบว่า พวกตนไม่เห็นแต่เสือเห็น เสือตอบว่า พวกตนไม่เห็นแต่แรดเห็น แรดบอกว่า พวกตนไม่เห็นแต่โคเห็น เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงฝูงกระต่าย พวกกระต่ายก็บอกว่าไม่เห็นแต่มีกระต่ายตัวหนึ่งเห็น ราชสีห์จึงถามหากระต่ายตัวนั้น ซึ่งเจ้ากระต่ายก็ยืนยันว่ามันเห็นจริงๆ ราชสีห์จึงกล่าวปลอบใจสัตว์ทั้งหลาย ว่าขอให้อยู่ในความสงบ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ตัวมันจะพาเจ้ากระต่ายไปสืบให้รู้ความจริง แล้วจะนำความจริงมาบอกเอง เมื่อราชสีห์พาเจ้ากระต่ายไปถึงจุดเกิดเหตุแล้ว ก็เข้าไปตรวจสอบในบริเวณที่เจ้ากระต่ายเคยนอนเล่นอย่างละเอียด ก็ไม่เห็นความผิดปกติใดๆ นอกจากผลมะตูมสุกที่ตกอยู่ใกล้ๆกัน จึงแน่ใจว่าเสียงดังที่เจ้ากระต่ายบอกว่าเป็นแผ่นดินถล่มนั้น เห็นทีจะเป็นเสียงผลมะตูมตกลงมาจากพื้น ตกลงมาบนพื้นเสียมากกว่า เมื่อทราบความจริงดังนั้น จึงกลับไปแจ้งให้เหล่าสัตว์ป่าทราบ พวกสัตว์จึงคลายความตระหนก แล้วพากันแยกย้ายกลับถิ่นฐานของตนอย่างสบายใจ การนั้น ราชสีห์คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดก ไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เขาว่าต่อๆกันมา จนกว่าจะได้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง